ครับ ข้อสอบข้อนี้เป็นข้อสอบ pretest จุฬาภรณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ข้อที่สาม เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับแบบรูปนะครับ โจทย์เขาให้แบบรูปมา สอง แบบรูป แล้วก็ถามว่าผลลัพธ์ของ สิบ คูณ A บวก B ส่วนสองนะครับ บวกด้วย หนึ่งร้อย คูณ C ลบ หนึ่งพัน คูณ D เท่ากับเท่าไหร่นะ เราก็ย้อนขึ้นไปดูแบบรูปว่า ค่า A ค่า B ค่า C ค่า D เท่าไหร่ ซึ่งโจทย์เขาซ่อนตัวแปรต่างๆเนี่ยอยู่ในแบบรูปตรงนี้ ถูกไหม หน้าที่เราก็คือต้องวิเคราะห์ให้ออกว่าตัวเลขนะครับในแบบรูปนั้นเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงยังไงนะครับอ่ะเรามาดูแบบรูปที่หนึ่งกันก่อน จะสังเกตเห็นว่าตัวแรกคือ หนึ่งจุดหนึ่ง ตัวที่สองคูณสองคือ สองจุดสอง นะครับ มันมีการเพิ่มขึ้นแบบ เราอาจจะมองเป็นการคูณสองก็ได้นะครับ หรือบวก หนึ่งจุดหนึ่ง ก็ได้จริงไหม แต่ว่าเราเหลือไปมองดูตัวทางด้านขวามือนะครับอ่ะตัวนี้ เห็นไหม มันเป็นหลักหลักยี่สิบกว่ากว่ายี่สิบหกกว่า แล้วก็หนึ่งร้อยสามสิบสอง การเพิ่มขึ้นเนี่ย ถ้ามันเป็นการบวกแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่น้อยมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมองว่ามันมีโอกาสที่มันจะเป็นการคูณมากกว่าการบวก หน้าที่เราก็ต้องเช็คต่ออ่ะเราเช็คเลย หนึ่งร้อยสามสิบสอง กับ ยี่สิบหกจุดสี่ ดูซิว่า ยี่สิบหกจุดสี่ มันคูณอะไรได้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะครับอ่ะกูก็ลองคูณด้วยเลขห้าดู เพราะว่ามันลงด้วยศูนย์ด้วยห้า สี่ ยี่สิบ ถูกไหม เพราะหนึ่งร้อยสามสิบสอง มันไม่มีทศนิยม ถูกไหมฮะ อ่ะคูณกันห้า หก ห้า สามสิบ บวกกันเป็น สามสิบสอง ห้า สอง สิบ บวกกันเป็น สิบสาม ก็เป๊ะพอดีเลยเนาะ แปลว่าเราจะรู้ทันทีเลยว่า ยี่สิบหกจุดสี่ เนี่ยมันถูกคูณด้วยห้านะครับ มันเลยกลายเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสอง ทีนี้เราไล่ย้อนคืนมา นี่จุดนี้นะครับ จะสังเกตเห็นไหมนะครับว่าตรงนี้คูณด้วยสอง ตรงนี้คูณด้วยห้า คูณด้วยห้าเนี่ยนะฮะ แปลว่าตรงเนี้ยไอ้ตรงที่มันหายไปเนี่ยนะครับ เลขอะไรน่าจะหายไปจากสองแล้วก็เว้นเว้นแล้วก็ห้านะครับ มันน่าจะเป็นเลขสามกับสี่ถูกไหมอ่า สามกับสี่ เดี๋ยวเรามาลองเช็คกันดูว่าจริงไหม ถ้าเอา ยี่สิบสองจุดสอง ตัวทีฮะ สองจุดสอง คูณสามเนี่ย มันจะได้เท่าไหร่ อ่ะ คิดในใจก็ได้ ได้ หกจุดหก ใช่ไหม แปลว่า A เนี่ยมีโอกาสเป็น หกจุดหก ละนะครับ A มีโอกาสเป็น หกจุดหก ละ โน้ตไว้ก่อน จากนั้นเราเอา หกจุดหก มาคูณสี่สิ จริงไหม หก สี่ ยี่สิบสี่ นะครับ หก สี่ ยี่สิบสี่ บวกสองเป็น ยี่สิบหก อ่ะ เป๊ะเลยนะครับ แปลว่าการคูณขึ้นไล่แบบนี้ คูณสอง คูณสาม คูณสี่ คูณห้า เนี่ย ถูกต้องเรียบร้อย ตอนนี้เราได้ A มาแล้วนะ เราได้ค่า A มาแล้ว ถูกไหม ลบก่อนเนาะ ได้ค่า A มาแล้วนะฮะ A มีค่าเท่ากับ หกจุดหก คือเกิดจากการเอา สองจุดสอง คูณด้วย สาม ถูกไหม ต่อมาค่า B หาได้แน่นอน เพราะตัวที่เราจะเอาไปคูณก็คือ หนึ่งร้อยสิบสอง คูณด้วย หก นั่นเองคือค่า B คูณเลย หก สอง สิบสอง นะครับ ใส่ สอง ทดหนึ่ง หก สามสิบแปด ทดหนึ่ง เป็น สิบเก้า นะครับ หก หนึ่ง หก ทดหนึ่ง เป็น เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ได้ค่า B มาเรียบร้อย นะฮะ เรียบร้อยมาหาดูแบบรูปที่สองต่อนะครับ มาหาตัว C ตัว C ต่อนะครับ อ่ะ เป็นยังไง ตัวแรก สี่จุดแปด มาตัวที่สอง สองจุดสี่ เป็นยังไง เพิ่มขึ้นหรือลดลง ลดลงถูกไหม ลดลงมา สองจุดสี่ ใช่ไหมครับ มันมีโอกาสที่จะลดลง สองจุดสี่ หรือ ถูกหารด้วยสองก็ได้จริงไหม มีสองกรณี เพราะฉะนั้นเราจะไม่ปักใจว่ามันลดลง สองจุดสี่ หรือ หารด้วยสอง นะครับ เราต้องเช็คกับอีก ตัวเลขที่เรารู้ก็คือคู่นี้ ศูนย์จุดหก ถ้ามันลบ สองจุดสี่ เนี่ยมันจะไม่ได้ ศูนย์จุดสาม เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็จะไม่เอา ถูกไหม เพราะฉะนั้นครูจะใช้หารสอง นะครับ หารสอง แปลว่าตอนนี้เราจะหา C ได้ละนะครับ หา C ได้ละ ขออนุญาตลบตัว ค่า A นี่นะฮะ เราก็จะเอา สองจุดสี่ เนี่ย ตั้งหารด้วยสอง ก็จะได้ค่า C มาคือ หนึ่งจุด สอง ถูกไหมอ่ะเราลองเช็คดู ถ้าเอา หนึ่งจุดสอง มาหารด้วยสอง จะได้ ศูนย์จุดหก ไหมลองดูนะ อ่ะดูปากเปล่า ดูตาเปล่าเลยก็ได้ ไม่ใช่ปากเปล่านะฮะ หนึ่งจุดสอง หารสอง หารครึ่งก็ได้ ศูนย์จุดหก ถูกต้องนะครับ แปลว่าการหารได้ ศูนย์จุดสอง หาร การหารด้วยสองเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับ ต่อมาเอา ศูนย์จุดสาม มา หารด้วยสอง ก็จะได้ d เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถูกไหมอ่า d ก็เกิดจากการเอา ศูนย์จุดสาม มาหารด้วยสอง ก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า โอเคไหมครับ ตอนนี้ได้ทุกตัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาแทนค่า ในสิ่งที่โจทย์ถาม อ่ะ สิบคูณ a a ของเราคือ หกจุดหก บวกด้วย b b ของเราคือ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง มันถูกหารด้วยสองนะครับ แล้วก็บวกกับ หนึ่งร้อยคูณ c c ของเราคือ หนึ่งจุดสอง แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ลบด้วย หนึ่งพัน คูณกับ d dog ของเราคือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เห็นไหมฮะ อ่ะ คิดทีละตัว หกจุดหก คูณ สิบ นะครับ เลื่อนศูนย์ไปทางขวาตำแหน่งหนึ่งก็ได้เป็น หกสิบหก ตัวนี้หาเลย เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง หาร สอง นะครับ ได้ สามร้อยเก้าสิบหก หนึ่งร้อย คูณ หนึ่งจุดสอง นะครับ เลื่อนจุดไปทางขวา สอง จุดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวสุดท้าย หนึ่งพัน คูณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ เลื่อนศูนย์ไปทางขวา สาม จุดได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ จับทั้ง สี่ ตัวนี้ บวกลบคูณหารกันนะครับ มีแต่บวกลบเนาะ โอเค กูคิดมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้เป็น สี่ร้อยสามสิบสอง ก็จะเป็นคำตอบสำหรับข้อนี้ นะครับ โอเคครับ